วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเขายังรักและยังต้องการคุณอยู่ในชีวิตเขาไหมเนาะ เขายังรักและยังต้องการคุณอยู่ในชีวิตของเขาไหม โอ้โห ยังต้องการสิคะ คุณเป็นอะไรที่เขาอะอยากที่จะกลับมา เอ่อ เหมือนเคลียร์ใจหรือ balance หรืออยู่ด้วยกันอีกครั้งนะ เขาอยากให้เราแบบเข้าใจกันอะอีกครั้งหนึ่ง อืม จริงๆแล้วว่าคุณเป็นอะไรที่เขาอะมีเหมือนแบบมีอิทธิพลต่อจิตใจเขามากนะ เขายังคงอยากจะเป็นคู่กับคุณอยู่เลยดูสิเห็นป้าปลาสองตัวเนาะ โอ้มีความ sensitive และอ่อนไหวเกี่ยวกับคุณนะมากๆเลย ถามว่าอยากกลับมาไหมแน่นอนนะ อยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นอะไรที่มั่นคงแล้วก็ยืนยาวด้วยนะ ไม่อยากให้มันอะแบบพังทลายลงเนาะ เนี่ยเขารู้สึกว่า เขาอยากจะกอดเก็บไว้อะคุณคือคนเดียวที่เหมือนได้ใจ ได้ ได้ใจของเขาไปทั้งดวงอะค่ะ อืม เนาะ